สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ khemi กันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้ khemi ก็มีข้อมูลดีๆ มาฝากสาวๆ และหนุ่มๆ ทุกคนกันค่ะ ค่ะ ในแต่ละวันของเรานะคะ คงต้องเผชิญกับความเครียด ความกดดันจากเรื่องต่างๆ มากมาย แต่จะทำอย่างไรล่ะคะ ให้เรายังคงมีความสุขในทุกๆวันได้ ดังนั้นนะคะ khemi จึงรวบรวมวิธีต่างๆ มาให้สาวๆ และหนุ่มๆ ทุกคนได้รับทราบกันค่ะ แต่จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามาฟังข้อมูลนี้กันเลยค่ะ กับ สิบห้า วิธีทำให้ชีวิตมีความสุขในทุกๆวัน หนึ่ง เข้าสังคม การที่ได้ทำความรู้จักกับคนมากมาย จะช่วยเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างยิ่งนะคะ เพื่อนคุณคนหนึ่งอาจจุดประกายความคิดในการทำงานให้คุณได้ หรือเมื่อได้รู้จักใครมากขึ้น คุณอาจจะได้พบว่าเพื่อนของคุณนั้นอาจจะเป็นคนที่มีความพิเศษที่หลากหลายมากก็ได้ค่ะ คุณไม่จำเป็นจะต้องสนิทสนมกับทุกคนที่รู้จักนะคะ แค่ติดต่อหรือพูดคุยกันบ้างก็เพียงพอแล้ว บางครั้งคุณอาจจะต้องพึ่งพาเขาในยามที่จำเป็น และในทางเดียวกัน คุณเองก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อน หรือคนที่คุณรู้จักด้วยเช่นกันนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือ คุณต้องช่วยด้วยความเต็มใจและมีความสุขกับมันค่ะ สอง อย่าถ่อมตัวเกินไป หากคุณนะคะไม่ได้แสดงความสามารถที่คุณมี ก็คงเหมือนคุณมีอาวุธที่เฉียบขาดแต่ไม่ได้เอามาใช้ การที่คุณแสดงออกให้คนอื่นได้รับรู้ถึงความสามารถของคุณที่คุณมี จะทำให้คุณนะคะได้สิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน มันจะน่าเสียดายนะคะ หากคุณไม่ทำให้คนอื่นได้เห็นความสามารถและความสำเร็จที่คุณมี เพื่อนร่วมงานนะคะ ควรที่จะได้รับรู้ถึงความสำเร็จและสามารถช่วยเขาได้ แต่เคล็ดลับคือ อย่าอวดตัวเองจนกลายเป็นคนที่หยิ่งผยองนะคะ สาม ทำในสิ่งที่ชอบ ฟังดูเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ แต่มันคือความจริงที่คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น หากได้ทำในสิ่งที่ชอบ และได้ทำบ่อยๆ อย่าพยายามทำในสิ่งที่คนอื่นเขาอยากให้ทำ ทั้งๆที่คุณไม่ได้มีความสุข มีคนมากมายนะคะ เสียเวลาไปกับการที่ทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ เพียงเพราะคนอื่นบอกว่าดี เชื่อในความคิด ความรู้สึก และความเชื่อของตัวเอง เลิกสนใจเสียงคนรอบข้าง เชื่อและเป็นตัวของคุณเอง แล้วคุณจะพบความสุขค่ะ สี่ คบคนมองโลกในแง่ดีผู้คนส่วนใหญ่นะคะที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น คือคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะ เป็นคนที่ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบไปซะทุกเรื่อง แต่เป็นคนที่เปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นเรื่องตลกได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะไม่ทำให้เหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นหนักหนาเกินจริง ทัศนคติของคนเรามักเกิดจากแรงกระทบจากการแสดงความรู้สึกของคนอื่น อารมณ์หงุดหงิดของบางคนทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดไปด้วยง่ายๆ นั่นหมายถึงคุณควรจะอยู่ใกล้ๆคนที่มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ ความจริงก็คือคนมองโลกในแง่ดีส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานและความสัมพันธ์ อย่างน้อยนะคะ ก็มีความสุขและสนุกในทุกๆวันค่ะ ห้า ใช้ชีวิตให้เหมือนกับเล่นเกม ชนะบ้างแพ้บ้าง คนบางคนนะคะทำร้ายชีวิตตัวเองเพราะจริงจังกับทุกๆเรื่อง ซึ่งนำพาไปสู่ความกดดัน ความตึงเครียด และความล้มเหลวในที่สุดนะคะ คนที่มีความสุขส่วนใหญ่จะไม่คาดหวังในสิ่งต่างๆมากเกินไป และเข้าใจว่าชีวิตนั้นก็เหมือนการเสี่ยงโชค มีทั้งโชคดีและโชคไม่ดี ทุกปัญหานะคะจะมีทางออกเสมอ การมองหาข้อดีในสถานการณ์ที่แย่ นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ถ้าคุณสามารถหาได้ คุณก็จะมีความสุข หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ หก มองโลกในแง่ดี การมองโลกในแง่ร้ายจะทำให้คุณมีแต่ความทุกข์และหมดกำลังใจนะคะ มันจะมีผลกับนิสัยของคุณ ซึ่งจะส่งผลต่อความคิดของคุณนะคะ และสุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นวงจรในการใช้ชีวิตของคุณ และเรื่องที่น่าเศร้าก็คือ คนกลุ่มนี้นะคะจะไม่รู้ตัวว่าได้เข้าไปอยู่ในวงจรของความทุกข์ซะแล้วล่ะค่ะ สิ่งเดียวที่จะช่วยให้คนมองโลกในแง่ดีได้คือ หยุดคิดเวียนไปวนมากับสิ่งที่ล้มเหลวและเรื่องแย่ๆที่ผ่านมาแล้ว มันต้องมีทางออกหรืออะไรที่ดีให้คุณมองหา อย่างที่เราเคยได้ยินกันว่า ฟ้าหลังฝนมักจะสดใสเสมอ นี่คือสิ่งที่คุณควรมองต่อไปค่ะ เจ็ด ให้คุณค่าแก่ตัวเองเสมอ มีความสุขกับความสำเร็จของตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าเรื่องนั้นนะคะจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็ก บางครั้งนะคะ เราอาจจะลืมมองไปว่าสิ่งที่เราทำนั้นคือความสำเร็จแล้ว เราอาจจะมองหาแต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จนลืมไปว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถผ่านมาได้ หรือทำได้นั้น คือสิ่งที่เราควรภาคภูมิใจและดีใจแล้ว อย่าลืมให้คุณค่ากับตัวเอง ให้รางวัลกับตัวเองในแบบที่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือการท่องเที่ยว วางรางวัลนี้ในที่ที่คุณมองเห็นได้ทุกวัน เพื่อสร้างกำลังใจให้คุณต่อไปค่ะ แปด ยิ้ม มีคนเคยกล่าวไว้นะคะว่า การพยายามยิ้มสามารถทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนคนยิ้มจริงๆได้ การที่ได้บริหารกล้ามเนื้อใบหน้า ด้วยการยิ้มทำให้หลอดเลือดขยาย ส่งผลทำให้มีออกซิเจนเพิ่มขึ้นในสมอง ซึ่งจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานดีขึ้น เป็นการเพิ่มเอนโดรฟินให้กับร่างกาย ซึ่งส่งผลให้คุณนะคะมองโลกในแง่ดี และแน่นอนว่าการได้พูดคุยกับคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส นั้นน่ารื่นรมย์กว่าการที่ได้พูดคุยกับคนที่อมทุกข์อยู่ตลอดเวลาแน่นอนค่ะ เก้า อย่าจมปักกับความทุกข์หรืออดีตที่หมองเศร้า บางคนพบว่าประสบการณ์ที่เลวร้ายมันยากจะลืม แม้ว่าเรื่องนั้นนะคะจะเป็นเรื่องเล็กแค่ไหนก็ตาม สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่บางคนเป็นมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งต้องต่อสู้กับความรู้สึกนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องรู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกแย่ให้ดีขึ้นได้อย่างไร และการเปลี่ยนแปลงความคิดแบบนี้ได้นั้น สิ่งแวดล้อมรอบตัวถือเป็นสิ่งสำคัญ อย่าจมอยู่กับความทุกข์ ลองมองหาทางออกและสิ่งดีๆในชีวิต คุณก็จะมีความสุขมากขึ้นแน่นอนค่ะ สิบ หัวเราะให้มากขึ้นและบ่อยขึ้น ในขณะที่เราหัวเราะนะคะ เรามีความสุข ซึ่งเป็นความจริงที่ว่าคนที่หัวเราะจะกระตุ้นให้ร่างกายนะคะ สร้างสารแห่งความสุข รวมไปถึงการสร้างเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยสร้างความสดชื่นให้กับชีวิต เมื่อคุณหัวเราะ คุณจะรู้สึกดีขึ้น เมื่อคุณรู้สึกดี จะช่วยให้คุณนะคะ มีโอกาสในการคิดสิ่งใหม่ๆ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ดูรายการตลกอะไรก็ได้ที่คุณชอบ แค่นี้คุณก็คงได้หัวเราะมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะค่ะ สิบเอ็ด เลือกมองแต่สิ่งดีๆรอบๆตัวคุณ หากคุณใช้เวลาไปกับการฟังเพลงเศร้าๆ หรืออ่านข่าวเศร้าๆแย่ๆ เกี่ยวกับโลกใบนี้ทั้งวันแล้วก็ มันจะทำให้คุณรู้สึกเศร้าไปด้วยค่ะ แม้ว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ จะใกล้ตัวหรือไกลตัว แทนที่จะใช้เวลาไปกับเรื่องเศร้าๆเหล่านี้นะคะ ลองมองดูสิ่งดีๆรอบๆตัว ชื่นชมกับสิ่งที่คุณมี ฟังเพลงเพราะๆที่สดชื่น นึกถึงหรือพูดคุยกับคนที่คุณรัก ให้สิ่งดีๆเหล่านี้นะคะ มีอิทธิพลกับความคิดของคุณ และคุณนะคะจะเป็นคนที่มีความสุขขึ้นทันทีเลยล่ะค่ะ สิบสอง รับประทานอาหาร อย่าสนใจคนที่ควบคุมอาหารเพื่อลดน้ำหนักนะคะ การรับประทานอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการ ก็จะทำให้คุณเหนื่อยง่าย ไม่สดชื่นขาดความกระตือรือร้น ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีแน่นอนค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ การได้รับประทานอาหารที่คุณชอบ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่สร้างความสุขให้แก่คุณได้ง่ายที่สุด การได้กินอาหารที่อร่อย จะช่วยสร้างสารอินโดรฟินให้กับร่างกาย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองหิว รับประทานอาหารที่อร่อย และมีประโยชน์ เพื่อสร้างความสุขง่ายๆให้กับตัวเองนะคะ สิบสาม หาวิธีเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ มีผลการวิจัยหลายครั้งว่า การมีงานอดิเรกที่ตัวเองชื่นชอบ จะสามารถช่วยรักษาโรคได้ ทำอะไรก็ตามที่คุณชอบ วาดภาพ ระบายสี อ่านหนังสือ เล่นดนตรี เล่นกีฬา อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตนเอง การได้ทำงานอดิเรก จะช่วยลดความเครียด ช่วยให้คุณนะคะรู้สึกผ่อนคลาย ซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมของคุณ ซึ่งถือได้ว่าเป็นกระบวนการสร้างการเห็นคุณค่าในตัวเองของคุณ และความสุขจากภายใน จะเห็นได้ว่าคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นคนที่มีความสุข ซึ่งเกิดจากการหลั่งสารเอนโดรฟินที่เกิดขึ้น จากการทำงานอดิเรกที่ทำได้ด้วยล่ะค่ะ สิบสี่ ออกไปรับแสงแดด การได้ออกไปรับแสงแดด และสูดอากาศสดชื่น มีผลต่ออารมณ์ของคุณนะคะ เคยมีการใช้การรักษาคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ด้วยวิธีแสงบำบัด เพราะเชื่อว่าแสงสามารถส่งผลต่อสิ่งต่างๆมากมายบนโลกใบนี้ ความมืดจะทำให้ร่างกายหลั่งสารเมลาโทนิน ซึ่งจะส่งผลให้อารมณ์หม่นหมอง การได้รับแสงแดดเพิ่มขึ้นนะคะ จะช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมออกไปรับแสงแดด สูดอากาศเพื่อสร้างความสดชื่นให้กับตัวเองด้วยนะคะ สิบห้า อยู่กับธรรมชาติ แม้เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ที่คุณได้ออกจากตัวเมือง เพื่อไปพักผ่อนเพิ่มพลังให้กับตัวเอง เดินเท้าป่าบนพื้นหญ้า จับกิ่งไม้ใบหญ้า สูดอากาศดมกลิ่นใบไม้ในป่า ฟังเสียงน้ำตกจากลำธารและเสียงนกร้อง รับประกันได้เลยค่ะว่า คุณจะรู้สึกสดชื่นอย่างแน่นอน แม้แต่เดินในสวนสาธารณะใกล้ๆบ้าน ก็ยังช่วยลดความรู้สึกแย่ๆได้นะคะ และยังช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้อีกด้วยล่ะค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะ กับ สิบห้า วิธีที่ทำให้ชีวิตมีความสุข หนุ่มๆสาวๆคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าตอนนี้งานหนักมาก เหนื่อยมาก ท้อมาก ให้คุณคิดเสมอนะคะว่าบนโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่คุณที่เครียดอยู่เพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมองเรื่องใหญ่ๆของเราให้เป็นเรื่องเล็ก หรือไม่ก็ควรที่จะปล่อยวาง อย่าเอาเก็บมาคิดและบั่นทอนจิตใจของเราได้นะคะ เพราะไม่งั้นมันจะทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุข หากคุณเป็นคนที่อยากมีความสุข ขอให้คุณคิดบวก แล้วเรื่องที่ว่าใหญ่มันจะกลายเป็นเรื่องเล็กในตัวเราเองเลยค่ะ khemi ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ